ประเทศแรกของโลก ออสเตรเลียประกาศแบนเด็กอายุต่ำกว่า สิบหก ใช้โซเชียลมีเดีย TikTok Instagram Facebook ใช้ไม่ได้หมด กฎหมายนี้เริ่มบังคับตั้งแต่ สิบ ธันวาคมนี้ ทำโลกออนไลน์สะเทือนเลยครับ แล้วทำไมเขาถึงกล้าตัดสินใจแบบนี้ ออสเตรเลียประกาศกฎหมายใหม่ ที่ทำให้พวกเขากลายเป็นประเทศแรกของโลก ที่แบนโซเชียลมีเดียสำหรับเด็กอายุต่ำกว่า สิบหก ปีแบบจริงจังนะครับ ไม่ว่าจะเป็น TikTok Instagram Facebook หรือแพลตฟอร์มใหญ่ ๆ อื่น ๆ เด็กต่ำกว่า สิบหก จะไม่สามารถสร้างบัญชีใหม่ได้ และผู้ที่มีบัญชีอยู่แล้วก็จะถูกตรวจสอบ และอาจถูกปิดด้วย ถ้าพบว่าอายุต่ำกว่ากำหนด รัฐบาลออสเตรเลียบอกว่าตัดสินใจออกกฎหมายนี้ เพราะห่วงเรื่องสุขภาพจิตเด็กปัญหาการเสพติดหน้าจอ การกลั่นแกล้งออนไลน์ หรือ cyberbullying รวมถึงข้อมูลส่วนตัวของเด็กที่เสี่ยงถูกนำไปใช้ในทางที่ไม่ดี มาตรการนี้บังคับใช้ตั้งแต่วันที่ สิบ ธันวาคมนี้ และถือเป็นก้าวสำคัญมาก เพราะหลายประเทศกำลังจับตาอยู่ว่าการแบนแบบนี้จะช่วยลดปัญหาที่เกิดขึ้นจริงหรือไม่ บางคนก็มองว่าดีมาก เพราะปกป้องเด็กได้เต็มที่ แต่บางกลุ่มก็วิจารณ์ว่ามันอาจจำกัดเสรีภาพมากเกินไป และทำให้การใช้งานอินเทอร์เน็ตของเด็กถูกควบคุมจนเกินจำเป็น ถ้าชอบข่าวรวดเร็วแบบนี้ ฝากกดติดตามช่องข่าวด่วนรายวันเอาไว้เลยนะครับ จะได้ไม่พลาดข่าวใหญ่จากทั่วโลก เจอกันคลิปต่อไปครับ